เดี๋ยววันนี้เราจะทำขนมจีนน้ำยาป่ากันนะครับ อันนี้เราก็ได้ต้มปลา พริก ข่า ตะไคร้ กระเทียม หัวหอม กระชายนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเปื่อยได้ถึงขั้นตอนแกะปลากัน แล้วมาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ เครื่องเราจัดเต็มกันขนาดนี้เลยนะครับ ทำให้หม้อใหญ่ๆเลยครับ เพื่อนๆ ครับ อันนี้น้องกำลังตำอยู่นะครับ กำลังตำเครื่องแกงเนาะ แล้วก็นี่ตีนไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ดูหม้อครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาทับทิมนะครับ รอให้มันเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะกัน เอามาตำใส่ครกนะครับ เราก็จะใส่เนื้อปลานะครับ ที่เราแกะไว้แล้วนะ เอามาตำรวมกับพริกแกงอันนี้นะครับ โอเค ไปตำกันเลย โอเค ตำกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูตอนเครื่องมันเข้ากันอีกทีนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นครกสองที่เราตำนะครับ นี่อันนี้คือครกแรกเนาะ เราได้พริกแกงแบบนี้แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับ รอให้เครื่องต่างๆของเราเสร็จเรียบร้อยก่อน อาทิเช่นตีนไก่สุกก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะตำเป็นครกที่สองนะครับ นี่นะครับ ตีนไก่ของเราก็เริ่มจะเดือดแล้วนะ ดูนี่ครับ ตีนใหญ่ๆกันเลย โอเค เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราก็รอให้ตีนไก่ค่อนข้างเกือบจะเปื่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอามาต้มกับน้ำยาเราอีกทีนึงนะครับผม เสร็จแล้วครับทุกคน น้ำยาป่าตีนไก่ใส่เลือดนะครับ เสร็จแล้ว พร้อมทานแล้วครับ